โอ้ยเหี้ยเหี้ย ยืนแม่งสง่าผ่าเผยมาก อ่าก็ยังโดดอยู่ เขาโดดมึงอ่ะเพื่อน เรียบร้อย อ่า วิ่งมาทางนี้ โอเค ล้มทางนี้ ล้ม โอเค เสาบัง ต้นไม้บัง สวย ยก สวย อ้าว วัด โอ้โห ดูเน็ต สภาพ สวย อย่านะ โอ้เกือบ โอ้ เรียบร้อย เออ หลุดอยู่ โอ้ดู มึงดูปิงคิลเลอร์ สภาพ โอเค ทางไล่ รถไฟฉายเกือบหมดหลอดแล้ว เอ่อ ล้มไหนวะ โอเคก็ไม่ โอ้โหไปลึกจัด
Nope.
เอ้า <laughs> โอ้ย บักเมเยอร์เอ้ย ไปไหนแล้ว อ่า โอเค แล้วเพื่อนมันไม่วิ่งเข้าแมสเลยนะ อ่า เรียบร้อยดิ
Nope.
วัด
Nope.
วัด เออสักทีเถอะ เออ สักทีเถอะ โอ้โห แล้วภาพกูกระตุกจัด ไม่เห็น <laughs> ใจเย็นพ่อหนุ่ม โอ้โห พ่อหนุ่มหน้าขาว ใจเย็นนะ เอ้า น่าจะแบบบังกันอย่างนี้ โอ้โห โอเค เปไหมแม่หนุ่ม เอ้า แล้วไปเปทางที่มันอยู่ what the fuck อุ้มยังไงวะเนี่ย โอเค โอ้ ได้อยู่ ไปใช้หมดแล้ว ไม่มีอะไรเล่นแล้ว ต้องหา หาฉัน ต้องหา ต้องหาไม่เจอ โอเค What the fuck แต่ไปใช้หมดแล้ว ปั่นก่อนก็ได้ มา
โอเคเฟสสามหมดนะฮะ
แล้วก็มาไง เข้ามา ไปไกลก่อน น่าจะไม่ตามแล้วมั้ง รู้ไหม เสียงมันมา เสียงมันมา วิ่ง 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 run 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 away run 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 วิ่ง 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 มันดูด วิ่ง วิ่ง หาที่หลบ อย่าไปชนตู้ Oh my goodness ทางซ้ายเรา โอเค ไปตามฉัน โอเค ไปตามเพื่อน แต่กูไม่มีไฟฉายแล้ว หาไฟฉายแป๊บนะ
นกนี่ก็ขยันร้องเหลือเกิน
โอเค เรียบไม่ใช่ เรียบร้อย ไม่มีอะไรช่วย กล่องตอนนี้ไหมวะ ไม่ต้องแขวนไหนแล้วเนี่ย ไม่มีกล่อง อ๋อ แล้วแขวนข้างบน จังใดท่าน โอ้โห เปลี่ยนสารยังไม่หมด โอเค ว้าว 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 ก็เอาฉัน พ่อหนุ่มหน้าขาวก็เอาฉัน โอเค เปลี่ยนสามหมดแล้ว มึงหิวไหม มันดูด มันดูด มึงหิวไม่เกรงใจมันเลยเหรอ โอ้ โอ้ my god <laughs> กูลืมว่าเก็บเสียงยังไม่หมด เข้าไปทำไมก่อน เพื่อนกูถึงกับยืนงง เรียบร้อย โอเค เสร็จเหลือสองเครื่องครับพ่อ เอาไล่ใครวะ เม็ก แล้วมันเม็กสามคนไง อ้าว เข้ามาเพื่อน หนี อ้าว อ้าว ก็ดูดอยู่แล้ว ชอบดูดนะเราอะ เราชอบดูดใช่ไหม เห็นไหมก็อุ่นใจไม่ใช่ เมเยอร์ขั้นหนึ่ง มา โอเค ต้องเปย์ไหมเนี่ย กูเปย์ก่อนเลยแล้วกัน อ่า ได้อยู่ มา จะได้ จะได้พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มหน้าขาว พ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าขาว โอ้ มีมูนวอล์กว่ะ เรียบ กูไม่มีไฟฉายแป๊บนึง โอเค ก็มีอีโก้ อีโก้ของเขา เขาไม่พัง โอเค กูวนจุกเด็กอยู่เนี่ย เอามา มา ขออย่างเดียวคืออย่าเดินติด แวบ แหว่แหว่แหว่ ผมก็พังประตูอะ โอเค มาพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าขาว เรียบอืมไม่โดน เดี๋ยวนะนิดนึง เขาตามมาแล้วเขาตามตามวัดตับปิก โอเคได้อยู่เปก่อนโอเค มาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหน้ามนจะลากมาเพื่อนแล้ว โอเค เพื่อนรับบัตรรับแทนแล้วฮะ แล้วโอเคมันยืนดูดมันยืนดูดเพื่อน มันดูด มันดูด มันดูดแล้วมันเอากูอีกแล้ว มาพ่อหนุ่มหน้ามนคนหน้าขาว โอเค นั่นแน่นั่นแน่ มันหลอกกู โดนหนึ่งดอก ว้าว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 ไม่โดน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  ถึงไหมวะเนี่ย เรียบร้อยโอเคได้อยู่ พนมทางนี้ โอเค แล้วเพื่อนไปเปิดกล่องข้างล่างแล้ว อ่า บ้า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  บ้า ต้องเปย์แล้วบ้างเลย โอ้ฟันประตูไปตึงๆ กูลืมว่าไม่มีไฟฉายกูยืนรอ เอ่อ โอเค สวย ข้ามประตูสวยๆไอ้ข้ามหน้าต่างข้ามประตู what the fuck โอเค ฟันอะไรพ่อหนุ่ม มีดบลูทูธหรือเปล่า โอเค พักหายใจหายคอสักแป๊บนะฮะ โอ้ เปก่อนเลย โอเคพังครับมีเวลาวิ่งอยู่นิดนึง ใจคอมึงจะเอากูจริงๆใช่ไหมเนี่ย เพื่อนกูปั่นเสร็จแล้วนะ โอเคหลงครับ เขาจะหลงหรือกูหลง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วทางไหนโอเค ไหนวะ โอเค เพื่อนกูเปิดประตูอยู่ไหนปะ เปิดเพื่อน เปิด เปิดประตูด่วนๆ ขอด่วนๆอ่ะ โอเคครับหลง พ่อหนุ่มหน้ามนก็หน้าขาว อย่าบังกูดิโอ้ย วัด เชียแล้ว เอ้า กูนึกว่ายังไม่ออก โอ้ จบแล้ว จะไปช่วย เสียดายเลย นึกว่าประตูอยู่ห่างกว่านี้ แล้วอีกคนเขาจะไปช่วยไหมน่ะ อวานาเค อวานาเค ของก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะ แล้วเขาไม่ไปช่วยอ่ะ กูอยู่นี่กูช่วยแล้วนะ กูบอกเลย มึงก็ไปเดินหาโทเทมอ่ะ มึงจะยืนรอหาพระแต่งพระสั่งทำจังอะไรนะ โอ้โห แล้วออกเลย ไม่นะ ไม่นะ วันนะเช เสียดายเลย จี จี ครับ ช่วยไม่ได้อ่ะ สอรี่นะ